<laughs> ไอ้เต้าตะมูตะมีนะฮะเอาละฮะสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of Tank Blitz Season 4นะฮะวันนี้คลิปนี้นะเราก็จะมาเล่นรถถัง E25 ยานพิฆาตรถถัง tier 7ของประเทศเยอรมันฮะตอนนี้ก็ผมยังอยู่ ID ของน้องคนเดิมเพิ่มเติมคือยังไม่รู้ชื่อเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมถ่ายต่อเนื่องกับโปเกโต้นะครับผมก็วันเดียวกันถ่ายวันเดียวกันแต่ว่าจะลงวันไหนไม่รู้นะฮะตัดเสร็จวันไหนก็ลงวันนั้นแหละโหอินดี้เหลือเกินหลังจากที่ผมได้ค้นได้ซอกทุกมุมของ ID น้องเขาแล้วก็เห็นว่าคันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ ID ผมก็ไม่มีด้วยผมก็ยังไม่ได้รีวิวด้วยงั้นก็ถือโอกาสในวันนี้เลยเลยกัน E25 นะฮะความทนทานจะอยู่ที่ 1060 นะครับผมเกาะด้านหน้า 52 ด้านข้าง 31 ด้านหลัง 31 ฮะระยะการมองเห็นที่ 253 เมตรชนิดปืนที่ติดตั้งปืน 75 cm PAK 42L/70 ฮะระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ 2.7 วิเวลาบรรจุที่ 3.2 วิเท่านั้นมุมยกอยู่ที่ 15 องศาและมุมกดอยู่ที่ 8 องศาเท่านั้นฮะกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 819 แรงม้าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนถอยหลังอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนลายพรางนะ น้องเขาเอาลายพรางงูแบมบ้าเขียวกับลายพรางทานน้ำแข็งมาในฤดูหนาวนั่นเองนะผมก็มี2ลายพรางที่น้องเขาใช้นะทำไมอันนี้ไม่เอาลายนี้เลยวะนี่ครบรถไปเลยนะอันนี้มันเปิดอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้ใช้ของน้องเขาเลยนะไม่มีผมไม่ได้ใช้เลยจริงส่วนยุทธปัจจัยก็ตามนี้เลยนะฮะส่วนยุทธภัณฑ์ก็ตามนี้เลยเนาะส่วนกระสุนก็ ผมจัดใหม่นะครับผมอันนี้ผมจัดใหม่นะเพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะกระสุนที่มันเจาะก่อนน้อยเกินไปไม่เอามาก็ได้ติดไว้ไหนก็ดีเผื่อจำเป็นนะส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับผมที่แรกผมกะว่าจะเน้นเจาะเกาะมาแต่พอดูไอ้นี่มาเฮ้ยมันลดไป 0.2 วินะ DPM ก็เพิ่มเป็น 200 เลยเน้นตัวนี้นะระยะการมองเห็นก็ได้นะแต่ผมว่ายังไงเราก็เป็น TD อยู่นะก็เน้นสู้ดีที่สุดนะผมก็ถ้าจะเติมถ้าจะช่วยเพื่อนก็ไปช่วย light tank นะผมเพราะว่าความเร็วเราได้อยู่นะฮะและที่สำคัญเราย้ายที่ได้ง่ายโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยด้วยกัน แบบนี้ซะด้วยเอาเป็นว่า ผมไปเล่น light tank ดีกว่านะเพราะว่าฝั่งนั้นมี light tank คันหนึ่ง medium tank คันหนึ่งเอาเป็นว่าผมคอย support เขาก่อนนะส่วน heavy ก็เล่นตรงนี้ได้นะไม่ต้องไปเลอะไปเยอะแต่ผมไม่ต้องไปเลอะอะไรเรา <laughs> อะไรจะลิ้นพันบ่อยขนาดนั้นวะดิให้ตายเหอะ ก็แนะนำนะผมใครเล่น heavy นะถ้าอยู่คนเดียวก็เล่นตรงเนินนั้นไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่ดูทางเลย <laughs> โอเคเฮ้ยถ้าขึ้นตรงนั้นทันนะ ทันปะโอเคเราดู medium เราจะไปซ้ายไหมเท่านั้นแหละนะครับผม ฝั่งนั้น light tank แค่คันเดียวนะที่แน่ๆคือถ้า heavy มาเราต้องหนีนะเพื่อนนะ medium นะเราหนีเลยนะ medium โอเค heavy อีก2คันอยู่ไหนฮะ โอเคเฮ้ยสวยเพื่อนต่อไปฮะต่อไปต่อไปเลย อยากจะโอเค3คันสวยฮะ ไปเลยครับผมระวังด้วยนะฮะตรงนั้นที่แน่คือเรารู้ตำแหน่งแล้วนะครับผม โอเคอ้าวเฮ้ยอ้าว อู้ยิงไปแล้วฮะจัดดีครับผมโอเครอเพื่อนนะผมรอเพื่อนฮะเราไม่ต้องรีบนะฮะเราไม่ต้องรีบนะยูโน่ โอเคสวย สวยงามเพื่อนสวยงามโอเคDP มันโลเยอะกว่าแต่ว่าเราจะเสียเปรียบที่ว่าฝั่งขวาอีกคันนึงคือโอเคได้อยู่ตัดตีนนะฮะโอเคสวย รอตัดตีนโอเคสวยงามอลามแท้คันนี้ต่อดีครับผมโอเคแล้วก็คันนี้ต่อเลยไปหมุนตัวกันยาวๆเลยฮะขอแม่นๆขอแม่นๆผมไม่ได้เอาจอเกาะมาด้วยฮะขอแม่นๆไปเลยโอเคดูซิว่า DP ใครจะเยอะกว่ากันฮะเอาที่โอ้แต่เขาได้เปรียบเรื่องโอเคเปลี่ยนทองเลยเปลี่ยนทองทองไปฮะทองไป เสียเปรียบอ่ะเราเสียเปรียบ DP น่าจะพอๆกันฮะโอเคหลบก่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ๊ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วฮะโอเคเราต้องอ้อมข้างเหรอเพื่อน medium โอเคเพื่อนเรากำลังอ้อมอยู่ฮะแต่ว่า heavy เรา ฝั่งนั้นเขาดัน heavy ซะเยอะเชียวโอเคเดี๋ยวผมไปนู่นเลยแล้วกันเพื่อนเราน่าจะได้อยู่แต่ที่ดีคันนึงอยู่ไหนได้อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าโอเคฝั่งนู้นโอเคเห็นตำแหน่งรู้เรื่องฮะ ตอนนี้ผมหาจุดยิงที่แน่คือ Hellcat นะผม Hellcat นะแต่ Heavy ผมดูจาก minimap แล้ว Heavy น่าจะมาหาผมว่ะ โอเคโอเคเขายังไม่เห็นผมนะโอ้ไม่เห็นก็บ้าละหนีสิครับผมเราจะอยู่ทำไมฮะ Hellcat มาสักขนาดนี้จะทันไหมเท่านั้นแหละนะครับผมอ้าว Hellcat อยู่นู่นว่ะโอเคงั้นเราคอย support นะผม Hellcat เข้าไปหา Heavy ของเรานะเอาเป็นว่าเราอยู่ตรงนี้คอย support เพื่อนเอาเป็นว่า เพื่อนเราสับสนนะฮะไม่เอาตัวที่แน่นอนให้เลยงั้นผมเอาคันนี้ไป โอเคเพื่อนโอเคผมต้องเก็บ Hellcat ก่อนนะฮะ โอเคลองฮีดิโอ้โหขาวโคตร แดงเหลืองเหลืองเลยฮะโอเค AP ธรรมดาก็ได้วะ จัดไปฮะจัดไปแล้วก็เหลือ300เท่านั้นวะได้ปะอ๋อ ลาได้ฮะแล้วก็ Smasher เหลือ Smasher โอ้ยเลือดเราเหลือ400ไม่ได้ไม่ได้เราไปไม่ได้ฮะลองสักพันขึ้นนะน่าจะได้อยู่นะฮะ เฮ้ยสวยเขายังไม่ยิงฮะเขายังไม่ยิงงั้นเราไม่ต้องรีบครับผม อยู่ตรงนี้ไว้ก่อน เฮ้ยยิงได้ปะเฮ้ยเราน่าจะยิงได้นะ โอเคต่อไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ป้อมปืนเขาหันไปหาเพื่อนเราโอเคต่อไปฮะต่อไป ต่อไปอีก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 โอเคถอยลงถอยลงเลยด่วนด่วนโอเค มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่าที่แน่ๆคือเขาหันป้อมปืนใส่เราฮะเราจะออกไปทำไมสวย โอ้โห เราเจอ tier 8เอาเป็นว่าเราน่าจะซุ้มยิงไว้ก่อนนะอยู่แนวหลังไว้ก่อนดูสถานการณ์ก่อนนะว่าเฮ้ยแต่ว่าเราได้เปรียบอยู่นะ heavy เรา3คันเลยนะ แต่ว่าฝั่งนั้นอีกคันนึงคือ TD ว่ะ โอ้แก้ทางเลยฮะแก้ทาง heavy เลยไม่น่าล่ะเธอเข้าถึงให้ heavy เราถึง3คันนะฮะแต่ว่า medium เรา เรียบร้อยฮะ medium มีเดียมเราทิ้งเพื่อนซะแล้วนะ โอเค มีการสุ่มยิงมาด้วย เอาอ่ะเขาจะเอาฮะอ้าวได้ยินเห็นต้นไม้ล้ม เมื่อกี้อ๋ออยู่นี่เหรอใช่ปะ ไม่รู้ฮะแต่เห็นเขาสุ่มยิงมาฮะดีนะเราคันตัวเล็ก <laughs> ดีนะเราตัวเล็กตะมุตะมิ ผมไม่เห็นวิถีกระสุนว่ะ ยิงมาจากไหน ตรงนี้เหรอไม่น่าใช่ ตรงนี้เหรอ หรือว่าตรงไหนวะไม่ชัวร์ฮะ ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์แต่ที่แน่ๆคือตรงนี้ชัวร์แน่นอนฮะแต่ถ้าเรายิงเขาเห็นปะเนี่ย ไม่เห็นโอเคหลอดไฟไม่ขึ้นฟรีไปดิ ระยะ200อ้าวสวยโอเค ดีนะผมเอาลายพรางมานะผมโอกาสพรางตัวตั้ง70เฮ้ยโธ่ยังจะโดนอีกเหรอเนี่ยอ้าวชาร์จเหรอเฮ้ยชิบหายแล้วเขาโดนผมโดน spot แน่ โอเคเรียบร้อยหลบเลยครับผมหาที่หลบสวยโอเค รอก่อน รอสัก3 วิก่อนฮะ รอลายพรางขึ้นมาก่อน โอเคเราซ่อนตัวไว้อยู่แล้วนะฮะเราคันเล็กตะมูตะมีนะผมแล้วก็ ผมเอาลายพรางมาเพิ่มอีกนะ ยิงฟรียิ่งกว่าฟรีอีกนะฮะแล้วฝั่งนั้นไหวปะนะ ไหวแหละดูทรงแล้วน่าจะไหวอยู่ ผมไปช่วยเพื่อนดีปะวะ อ้าว E25 โอเครู้เรื่อง ชัดเจนฮะ อยู่นู่น เดคูล่าไปนู่นว่ะ เขาน่าจะไปขวาไปซ้ายไหมไปลาย heavy หรือเปล่า ถ้าไปลาย heavy เราต้องรีบดันแล้วว่ะเพื่อน ที่ดีอีกคันนึงอยู่ไหน อีกคันนึง AMX ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือเราน่าจะยิงได้ปะ ไม่เห็นแล้วว่ะอ้าวอ้าวหวัดดีฮะยิงฟรีไปดิ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยลายพรางเราไม่ขึ้น ผมเอาไอ้นี่มามันดีอย่างนี้นี่เองนะฮะเดคิล่าโออยู่นู่นว่ะงั้นก็คันนี้ไปหลอดไฟไม่ขึ้นโอเคสวยตอดไปฮะตอดไป ที่แน่คือตัวปัญหาคือเดคิล่าฮะ แล้วเพื่อนเราก็ไม่แยแสไม่อะไรเลยนั่นไงเรียบร้อยฮะ โอเค ปัญหาคือตัวเดคิล่าครับผมนะเราต้องมาดูเชิงตรงนี้ไปก่อน โอเคถ้าเราขึ้นเนินนั้นได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยฝั่งนั้นชาร์จว่ะ นายชาร์จจริงเหรอเดคิล่ายังไม่เห็นเราฮะโอเคสวย โอเคเขายิงเพื่อนเราพลาดฮะ จะยิงได้ปะเนี่ย โอเคได้อยู่ ยิงแบบไม่เล็งด้วยฮะเอาดิโอเคสวย คันนี้ก็ได้อยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่ โอเค แต่เราไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะแต่ว่า DPM เราจะเยอะกว่านะผมเอาดิฉันจะไล่นายหนีอ่ะนายรีบหนีซะ จะหนีไปไหนก็หนีไปเซอะอ้าวพลาดว่ะเราพลาดว่ะ โอเคไม่เป็นไร อ่ะฮะโอเค อ่ะฮะ เราเสียเปรียบแล้วป่ะหนีสิครับผมโอเคเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยเพื่อนอย่างนั้นแหละ เอาเลยอย่างนั้นแหละมันยิงไปแล้วฮะมันยิงไปแล้วโอ้โหผมพลาดไปเยอะเลยว่ะ ไม่น่าเข้าใกล้เลย โอเค ไม่รอด ผมพลาดไปหน่อยผมรีบเกินไปฮะแล้วก็เพื่อนเราก็ <laughs> นายไม่เอา เสยตัวปัญหาเลยนะถ้านายเหลือมันไว้คันสุดท้ายนะบอกเลยว่ารู้เรื่องนะครับน่าจะได้อยู่แหละนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะ ฮะ เราอยู่บนอีกแล้วฮะ medium เรา2ไอ้ light tank 1 medium 1ฮะ heavy 2เฮ้ยได้เปรียบนะแต่ว่าผมไปช่วยฝั่งนู้นดีกว่าวะ ไปช่วยฝั่งนู้นดีกว่านะฮะเพราะว่าฝั่งเราเสียเปรียบเพราะฝั่งนั้นมี light tank 2นะฮะ medium 1 heavy เราว่าไง ดูกลางไว้ก่อนแล้วกันวะ ผมยังไม่ชัวร์ว่ะ heavy เราเป็นไงโอเค สู่ร้อยเราคอย cover อยู่นะฮะเอาเป็นว่า ผมดูก่อนว่าจะมีใครมากลางไหมถ้าฝั่งศัตรูมากลางนี่ผมจะโดน spot นะผม ผมว่าจะไปเล่นตรงนู้นมุมยิงมันก็จะได้ไงคอย support ฝั่งนั้นได้นะฮะ อ้าวสวย อีก2คันอยู่ไหนฮะดูทรงแล้ว heavy พูดเพื่อนรอรีบเลยนะเพื่อนนะเพื่อนโอเคตรงนี้น่าจะได้อยู่มั้งเราคันเล็กอยู่แล้วเนาะ ลองดูฮะถอยสุดยาวเลยระยะเท่าไหร่290 เมตรโอเครักษาตำแหน่งเอาไว้เพื่อน รักษาตำแหน่งเอาไว้ก่อน ผมดูทรงแล้วน่าจะ heavy โอเค heavy ฝั่งนู้นอยู่นู่นฮะโอ้ย Tiger 2 tier 8ด้วยว่ะ ไอ้ Tiger 1ดิ Tiger 1ฮะ Tiger 1อ๋อ เอ้าเฮ้ยไคออส แล้วไปเล่นอะไรตรงนู้น what โอ้ยทำไมเขาไม่ไปเล่นตรงนู้นให้ตายเหอะนี่ผมต้องมาทำหน้าที่แทนโอ้โหถ้าเขาอยู่ตรงนู้นตั้งแต่แรกมุมยิงได้เลยนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยมาเพื่อน เพื่อนโอ้โหโอ้ไม่แปลกเลยครับไปสลึกซะขนาดนั้นเรียบร้อยฮะคงไม่รอด ไม่มีเหลือไม่มีเหลืออ้าว what โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ ขอคันนี้ขอคันนี้ก็ยังดีขอคันนี้ก็ยังดีอีกเม็ดเดียว2 1 0โอเคดีนะผมกด fast รอดักยิงตรงนี้ Tiger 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 โอเคสวย ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย โอเคหลบเลยหลบเลยเผื่อเขาอาจจะสุ่มยิง นั่นไงสุ่มยิงจริงด้วยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยน่าสนว่ะ ทันปะ โอ้โหอ๋อเรียบร้อยฮะโอ้น่าเสียดายโอ้เพื่อน โอเคอยู่นี่ไว้ก่อนแล้วกัน แต่ปัญหาคือ medium tank light tank อะถ้าเก็บ medium tank light tank ได้ขอบคุณมากเลยนะเพื่อนนะจะขอบคุณมากที่สุดเลยนะโอ้โหบูลด็อกยังรอดฮะบูลด็อกยังรอด ฮะอะไร speed อะไรของนาย ฉันเป็น TD นายจะให้ฉันไป cap อย่างนั้นนี่นายดูนี่นี่เห็นไหมเนี่ยนายดูซะ heavy มันเข้าไปซะลึกเชียว โอเคสวย light tank medium tank อยู่นู่น โอเคได้อยู่ได้ Tiger ได้มั้งได้แหละอ้าวพลาด เรียบร้อยฝั่งนั้นคือซู152ฮะเอาเป็นว่า Tiger ถ้าผมขึ้นไปนี่เนี่ยแต่เรายังไม่เห็นซูเลยฮะ ซูอยู่ไหนแต่เพื่อนเราโดนยิง โอเคอยู่กลางรู้เรื่องฮะ รู้แล้วว่าอยู่ไหน งั้นเราจัดการคันนี้ได้อยู่แต่ผมอยากเก็บ light tank มากเลยอะ โอเคหลบก่อนหลบก่อนโดน spot แน่นอนฮะ โอเคงั้นผมต้องกลับไปที่เดิมว่ะ ไป support เฮ้ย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  เฮ้ย มุมยิงต้องได้แล้วแหละเอ้ยสวยสวยสวยขอนแม่นโอเค โอ้ โล่งอกแล้วฮะตอนนี้ตัวปัญหาหมดไปแล้วเหลือแค่ได้แหละได้เหอะเพื่อน ผมรอดูเลือดเพื่อนก่อนถ้าเพื่อนเราโดนยิงแสดงว่าซูน่าจะไปอยู่นู่นแล้วนะฮะอ้าว อ้าว มีโดน spot แน่นอนฮะระยะตั้ง290โอเคสวย แล้วก็ อยู่ตรงกลางแน่นอน ไม่กลางก็อยู่ตรงนี้นะครับผม เฮ้ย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 ชัดเจนตรงกลาง ชัวร์กลางชัวร์ ชัดเจนนั่นไงอ้าวเล็งเราซะด้วยฮะโอเคสวยเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเจ้ารถถัง E25 ยานพิฆาตรถถังของประเทศเยอรมันนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าฉายาของเขานั่นก็คือแมลงสาบเยอรมันถ้ามันมีป้อมปืนนะมันจะดีมากเลยนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีป้อมปืนนั่นเองนะมันก็เลยเดี๋ยวมันโกงเกินไปนะส่วนตัวผมนะผมจะให้คะแนนอยู่ที่ 8.5 แล้วกันนะสำหรับเจ้า E25 นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.